สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบาชาแนลค่ะ คลิปนี้โบบามารีวิวครีมกันแดด ชิง ของ anessa นั่นเองนะคะ ส่วนรุ่นที่เคยรีวิวไปแล้วนั้นนะคะ ก็เป็นชนิดน้ำค่ะ จะเป็นยังไงรายละเอียดอะไรยังไงนั้นก็ไปดูได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างบน skincare gel SPF 50บวก PA บวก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 4บวก คือใช้จนแบบไม่เหลือแล้วอะ <laughs> คือเหลือน้อยมาก ซึ่งพอมันจะหมดแล้วก็เลยรีวิวหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ทาครีมมาแล้วนะคะ คืออย่าหาว่าคลั่งแบรนด์เลย แต่มันโอเคนะ anessa เอาจริง คือชอบอะ เคยแบบลืมเอาไปแบบทริปหนึ่งแล้วลืมเอาไปอะ พอไม่ใช้ปุ๊บฝ้าขึ้นจ้า ลืมบอกอันนี้ก็ได้มาเพราะความไม่ตั้งใจเหมือนกัน พอดีว่าไปทริปต่างจังหวัดแล้วลืมเอากันแดดไป ทีนี้อ่ะเพื่อนแวะเข้าห้าง แล้วจะไปดู anessa ที่เป็นน้ำที่เคยใช้ใช่ปะมันไม่มีมันหมด แล้วมันมีตัวนี้ก็เลยเอาครีมก็ได้วะ คือปกติอ่ะไม่ชอบครีมเพราะมันเหนอะใช่ปะ แต่พอใช้ตัวเนี้ย เราลืมไปเลยอ่ะ ถามว่ามันเหนอะไหมมันก็ยังมีความเหนอะอยู่บ้าง เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นครีมใช่ปะแต่พอเวลาใช้แล้วมันดีจนแบบ ฉันแก้ปัญหาโดยการเอาแป้งลงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะคือแบบดี แล้วซึมเร็วมาก ถึงแม้มันแบบเป็นครีมแต่มันซึมเร็ว อุ้ยจบ เนี่ย มันไม่ได้เหนอะถึงขั้นเหนียวอะมันไม่เหนียวอะแต่มันถ้ามันพูดว่าไม่เหนอะมันก็โกหกอะเอาดิเนี่ยมันก็ต้องมีความ หนึบหนึบบ้างเหนอะเหนอะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่มันดีจริงๆแต่ทุกคนจะแบบว่าเฮ้ยใช้ครีมกันแดดแล้วทำไมฝ้ายังขึ้นอยู่คุณดิฉันอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วเวลาออกไปนอกบ้านเนี่ย ยอมรับว่าบางครั้งก็ลืมบ้างมันก็ต้องมีบ้างนะคะ แต่ถ้าอะไรก็ตามที่แบบสามารถที่จะช่วยเซฟให้ผิวเราดีได้ก็จะทำจ้ะ คือแต่ก่อนก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญไงพอแก่แล้วเพิ่งมาเห็นความสำคัญงี้ นะ อ่ะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าต่อ เนี่ยแต่พอผ่านไปมันก็โอเคนะมันไม่เหนียวอ่ะ มันก็มีแบบหนึบเล็กๆ ชิง สวยไหมคะ <laughs> ก็พอแต่งหน้ามาแล้วมันก็จะได้เป็นลักษณะนี้แหละ ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะครีมกันแดดอะไรก็ตามนะก่อนออกจากบ้านห้ามลืมเด็ดขาดนะคะเพราะว่า ถ้าลืมเนี่ย ก็สิวฝ้าก็จะขึ้นนะคะก็อย่างที่โบบาบอกเลยนะว่าก็คือเข้าใจ บางครั้งมันก็ลืมแต่ถ้าเป็นไปได้เนาะพยายามลืมให้น้อยที่สุดละกันค่ะก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนก็คงชื่นชอบนะคะ และถ้าใครนะคะอยากให้โบบาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าแบบ everyday look แบบนี้ของโบบาก็เม้นบอกได้นะเดี๋ยวทำให้ดู ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ